กราบเรียนท่าน ประสงค์ โพมีสิริ นายกเทศมนตรีเทศบาลโนนสูง ประธาน ชมรมศิษย์เก่าโนนสูงศรีธานี ท่านคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนโนนสูงศรีธานีที่เคารพทุกท่าน กับผมในนามของคณะกรรมการจัดงานวันงดสูบบุหรี่โลก และวันประกาศโรงเรียนโนนสูงศรีธานีเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และแขกผู้มีเกียรติในการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างยิ่ง ผมขออนุญาตกราบเรียนความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานขอสังเกตดังนี้ ได้องค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันงดสูบบุหรี่โลก ซึ่งประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติและยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ที่จะร่วมกับประชาคมโลก รณรงค์ งดสูบบุหรี่โดยมีหน่วยงานองค์กรทุกภาคส่วนร่วมจัดกิจกรรมรณรงค์อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มาจนถึงปัจจุบัน และเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุครบห้ารอบในวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รัฐบาลได้กำหนดให้หน่วยงานราชการภาคเอกชนร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อแสดงความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงห่วงใยต่อปัญหายาเสพติดงานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาฝ่ายบริหารกิจการ โรงเรียนและความปลอดภัยจึงจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนื่องในวันงด บุหรี่โลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเทิดพระเกียรติภายใต้คำขวัญที่ว่า หนุนกฎหมายบุหรี่ใหม่เพื่อคุณภาพชีวิตคนไทย โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การประกวดภาพวาดในหัวข้อวันงดบุหรี่โลก สอง ประกวดคำขวัญ วันงดบุหรี่โลก สาม ประกวดป้ายนิเทศในหัวข้อวันงดบุหรี่โลก สี่ ประกาศโรงเรียนโนนสูงศรีธานีเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ ห้า กิจกรรม ปฏิญาณตนจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ หก กิจกรรมละครหุ่นมือรณรงค์ งดสูบบุหรี่ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวเปิดงานวันงดบุหรี่โลกของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีตามลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
เรียน คณะกรรมการสถานศึกษาท่านผู้บริหารโรงเรียนโนนสูงศรีธานี เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอโนนสูง คณะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีคณะครูนักเรียนโรงเรียนโนนสูงศรีธานีและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ นับเป็นเกียรติและก็เป็นประวัติศาสตร์อีกอีกหน้าหนึ่งที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ได้ร่วมกันจัดการจดจำและจารึกไว้ในหัวใจว่าวันนี้ ลูกฟ้าขาวได้ร่วมใจจัดงานรวมพลังแผ่นดินเอาชนะบุหรี่เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้นทุกท่านทราบกันดีว่าบุหรี่เป็นมหันตภัย ร้ายที่สำคัญของประเทศเราและเป็นปัญหาที่ประเทศต่างๆทั่วโลกให้ความสำคัญ ได้ร่วมมือกันป้องกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังและต่อเนื่อง จนได้กำหนดให้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกสำหรับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ถือเป็นปีมหามงคล สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ ห้ารอบในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนโนนสูงศรีธานีได้กำหนด รอบกรอบแนวคิดการจัดงานวันงดสูบบุหรี่โลกว่า พลังฟ้าขาวเอาชนะบุหรี่ เพื่อเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชสุกุมารีในวาระ มีพระชนมายุครบหกสิบพรรษา ผมจึงขอถือโอกาสนี้แสดงความชื่นชมและขอบคุณ งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ฝ่ายบริหารกิจการนักเรียนและความปลอดภัย คณะผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษานักเรียนได้ร่วมกัน จัดงานขึ้นในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนโนนสูงศรีธานีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอโนนสูง และ ที่ได้มาเป็นเกียรติเป็นสักขีพยานในการจัดกิจกรรมบัดนี้ ได้เวลาสมควรกับผมขอเปิดกิจกรรมประกาศโรงเรียนโนนสูงศรีธานีเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่และเปิดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก ทั้งนี้กับผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้าดังนี้
นักเรียนครับ นักเรียนทุกคน ลุก แล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคน กล่าวคำปฏิญาณตามท่านประธานในพิธีนะครับ
ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้า จะไม่ซื้อ ไม่ขาย ไม่สูบบุหรี่โดยเด็ดขาด ข้อสอง ข้าพเจ้า จะไม่สนับสนุน ส่งเสริม ผู้ค้า ผู้สูบบุหรี่ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ข้อสาม ข้าพเจ้า จะร่วมรณรงค์ ส่งเสริมกิจกรรมการลดละ เลิกบุหรี่ ทั้งในและนอกสถานศึกษา
ขอบคุณครับนักเรียนนั่งลงครับ